ผมไม่ดูฟุตบอล เพราะผมเคยเล่นฟุตบอล แล้วเพื่อนมันเตะผม ผมก็เลยล้ม ผมก็เลยเสียใจ เล่นบอลและเตะกูทำไมเลย say goodbye bye bye ฟุตบอล ชลิวัวพงวัวผู บอกตรงๆผมรู้จักแต่โต๊ะพู ที่มีหลากสี จะหงดงหงแดง ผมรู้จักก็แต่หงแบนแถวอตก กีฬาเป็นยาวิเศษ เพื่อนชวนอย่าปฏิเสธ เพื่อนชวนผมไปเตะบอล แต่ผมไม่เคยโดนบอลผมก็เลยน้อยใจ ชวนมาแต่ไม่ส่งบอลให้เลย say bye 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 ฟุตบอล ชลิวัวพงวัวผู บอกตรงๆรู้จักก็แต่โต๊ะพูที่มีหลากสี จะหงดงหงแดง ผมรู้จักก็แต่หงแบนสีทองแถวอตก